Let's do it.
ถ้าฉันคือคนในฝัน เธอเอาแต่มองเท่านั้นไม่ยอมลงทุนคงไม่ไปไหน ของดีต้องแพงอยู่แล้ว เอาฟรียังไม่ต้องหวังเพราะฉันก็ไม่ได้ง่ายอย่างเธอคิดหลายคนชอบเพียงแค่ คนจริงไม่เคยมีให้เจอ หรือจริงแค่ไหนเธอช่วยโชว์ อยากบอกให้รู้คนอย่างฉันนั้นมันไม่ใช่ของฟรี อยากได้ต้องดี ดีคือไว้เอาใจกับใจมาแลกกัน Say yes say no อยู่ที่เธอจะดีสักแค่ไหน จะคิดจะเอาฉันทั้งใจ ไม่มีฟรี
A million penny cash if you touch your hand. มันรั่วอย่ามามั่วเดี๋ยวระวังจะโดน bad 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 bad. You want me love, you got to love me first, babe. Give me your love, give me your love, give me your love, babe.
และวันนี้นะครับรายการบอกเก้าเล่าสิบขอต้อนรับน้องๆ จี ทเวนตี้ ต้องขอบอกว่า จี ทเวนตี้ ใหม่สู่รายการบอกเก้าเล่าสิบ
สวัสดีค่ะ
แล้วพวกเราขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมๆกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบวันนี้วาไรตี้กันแบบเต็มๆเลย
ใช่แล้วค่ะตั้งแต่เริ่มเลย
รายการของเราขอบอก จี ทเวนตี้ นี่ครั้งที่แล้วมาหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้กัน
แต่น้องก็ไม่ได้ไปทำหน้ามาใหม่นะคะ
คืออะไรฮะน้อง
ไม่ใช่
เปลี่ยนคนเลยค่ะ
เอาเปลี่ยนคนเหลือเหลือคนเก่ากี่คน
เหลือกับสองคน
ตีกันเหรอลูกตีกัน ตีกันหรืออะไร
จริงๆ จี ทเวนตี้ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นรุ่นๆใช่ไหมคะ
จริงๆไม่ได้อยากให้เปลี่ยนค่ะแต่ว่าแต่ละคนพอทำไปได้สักพักแล้วเขารู้สึกเขาอยากทำอย่างอื่นมากกว่าบางคนอยากไปเป็นแบบทำเสื้อผ้าทำอะไรอย่างอื่นมากกว่า
อันแนะนำตัวเองกันหน่อยไหมฮะชะนีรุ่นใหม่ ชะนี จี ทเวนตี้ เอาเชิญ
ค่ะอ่ะเริ่มจากทางนี้
ค่ะสวัสดีค่ะมิ้น จี ทเวนตี้ ค่ะ
มาจากไหนลูกตอนนี้เรียนหนังสือหนังหาที่ไหน
เรียนมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
อ๋อ มา cast
เอ่อตอนนั้นประกวด Gossip Girl ค่ะได้อันดับสามค่ะ
อ๋อก็เลยได้มาออดิชั่นที่นี่
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะสุกัสค่ะ
สุกัสสุกัสมามาอยู่ จี ทเวนตี้ ใหม่ได้ไงลูก
เหมือนกันค่ะประกวด Gossip เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ของคุณแก้วพรีเมียร์จัดนะตอนนั้นนะอ่ะอีกคนนึง
ค่ะนิสาค่ะ
นิสา
ได้จากออดิชั่น
ออดิชั่น
ค่ะ
ค่ะพัชชี จี ทเวนตี้ ค่ะก็เข้ามาได้เพราะว่ามีบอสค่ะที่เป็นผู้บริหารของโมโนมิวสิก
มาจีบหนู ยังไงครับ
เขาก็เห็นรูปในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนูมาประกวด cover อยู่แล้ว เขาก็เลยเรียกมาออดิชั่นค่ะ
ก็เลยเป็นได้ได้มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ ก็เข้ามาได้เพราะว่าประกวด Gossip เหมือนกันค่ะ ได้ที่สอง ปีก่อนหน้าสองคนนี้จะเป็นรุ่นพี่ แล้วก็ได้เหมือนแบบได้เข้ามาออดิชั่นเกี่ยวกับเพลง ก็เลยก็เข้ารอบมาเรื่อยๆค่ะ
อ่ะ จี ยี่สิบห้า เป็นยังไงฮะ แนะนำหน่อย จี ยี่สิบห้า
ขอบคุณค่ะ ได้อายุ ยี่สิบห้า ดูเกินเกินนิดนึงซิงเกิลใหม่ด้วยซิงเกิลนี่โอ้โห ทุกคนบอกว่าน่ารักมากเลยเป็นยังไงบ้างพูดถึงเพลงนิดนึง
ก็เพลงนี้ซิงเกิลที่สองจะเป็นเพลงแบบว่าสนุกสนานมากขึ้นนะคะชื่อเพลงว่าของฟรีไม่มีในโลก
เออเห็นบอกว่าอุ้ยยอดวิวก็ดีเหมือนกันเนอะได้เสียงตอบรับดีมากใช่ไหมแต่ว่ามีกระแสว่าเห็นบอกว่าไปเลียนแบบกับอะไรนะของวงเกาหลีใช่ไหม
นายมิวส์
ตรงนี้เราว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆ ตัวเราเองฟังเราว่าไม่ได้เหมือนแต่พอเอ่อพอดีในเพลงนี้มันจะมีเสียงเครื่องเป่าเหมือนกันแล้วเพลงเราก็จะเน้นที่เสียงเครื่องเป่าเหมือนกันพอฟังปุ๊บเฮ้ยคล้ายกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่จริงๆก็เอ่อไปดูคอร์ดหรือว่าไปดูอะไรก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นค่ะ
อันนี้เป็นของโมโนมิวสิกปกติเนี่ยมิวสิกวิดีโอเขาจะให้คนเกาหลีมาทำเลย อันนี้เป็นคนเกาหลีมาทำอยู่ไหมฮะ
ครั้งนี้เป็นคนไทย
เป็นคนไทยแล้ว
ใช่
เป็นคนไทยแล้ว ครั้งที่แล้วเอายกทีมมิวสิกวิดีโอมาแต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเต็มที่คือยกทีมทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไปเกาหลีกันเลย
ใช่
ไปทำอะไร
ก็ไปซ้อมกันพอได้เราได้รุ่นใหม่มาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องแบบซ้อมให้มันเข้ากันเร็วที่สุดไงคะก็เลยตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยดีกว่า สาม เดือน
อ่ะฝากกันหน่อยลูกน้องๆจี
จะโหลดเพลงยังไงกันไงจ๊ะ
ค่ะก็ฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะคะ ซิงเกิลนี้ค่ะ ชื่อเพลงว่าของฟรีไม่มีในโลกค่ะ ถ้าเกิดใครชอบก็เข้าไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆนะคะ พิมพ์คำว่า Mister Mono Music ค่ะ เป็น channel ใน YouTube ของพวกเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมี Facebook Fanpage นะคะ slash จี ทเวนตี้ Club ค่ะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปพูดคุยกับเราก็ได้ค่ะ
ขอบคุณ จี ยี่สิบ ครับที่วันนี้แวะเวียนมาในรายการของเรานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ วันหลังไม่ต้องมากันบ่อยเอา อี โว ไนน์ มา
ขอหนูมาเถอะ
มากันทำไมอู้ฝุ่นเต็มรายการพี่ไปหมดเอาอย่างนี้ผู้หญิงเต็มรายการแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้า
นี่
จะพาไปเจอผู้ชายบ้าง
เอาใจพี่มด
ไม่กลับไปกันได้แล้วกลับโมโน กลับแจ้งวัฒนะกันไปได้แล้ว ตีให้ ช่วงหน้าฉันจะต้อนรับน้องต่อกับน้องมาร์ช ใครเหยียบอะไรครับใครเหยียบ ไม่มีนะฮะเดี๋ยวต้องต่อกับน้องมาร์ชจากฝากไว้ในกายเธอมาเยี่ยมเยียนบอกเก้าเล่าสิบพักกันสักครู่ฮะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ใครบอกคุณ
เราไม่เปลี่ยนไป ฝากลูกด้วยนะเพิร์ธ ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไออุ่น
จากกระแสของภาพยนตร์เรื่องฝากไว้ในกายเธอรวมถึงความฮอตของนักแสดงในเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
ทำให้เราต้องเชิญมาในรายการของเราเลยฮะขอต้อนรับน้องก้าวสุภัสราธนชาติน้องมาจุฑาวุฒิภัทรกำพลแล้วก็น้องต่อธนภพรีรัตนขจรครับสวัสดีฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าเขาหน่อยหนู สวัสดีป้าเขาหน่อย
ป้าไม่ได้พี่
หนุ้ยรุ่นพวกเราเนี่ยถ้ามันนับแล้วคงจะประมาณรุ่นลุงรุ่นป้านะนึกออกรุ่นฮอร์โมนฮอร์โมนตกไปนานยัง
ฮอร์โมนหายมาก
ตอนนี้ต้องยอมรับหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะมีการเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขอบอกว่ากระแสตอบรับหลายๆคนนี่โอ้โห พูดกันถึงว่าสรุปแล้วหนังเรื่องนี้เป็น
หนังผีหรือหนัง
โชว์โชว์ซิกแพคของดาราชายหรือเปล่าเออหรือจะเป็นหนังผีหรือจะเป็นหนังอะไรก็แล้วแต่
หนังรักอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าจะสนุกที่ความลุ้นมากกว่า
ลุ้นตรงที่หนูจะถอดเมื่อไหร่
ไม่ใช่อะลุ้นไปกับเนื้อเรื่องของตัวละครครับเชียร์เชียร์คนนู้นคนนี้ว่าอยากจะรู้บทสรุปมันเป็นยังไง
แต่มาร์ชมีภาพหลุดตลอดเลยเนาะภาพเซ็กซี่หลุดออกมาอย่างเงี้ยแวบๆตลอดเลยสาวแท้สาวเทียมตามลุ้นกันเต็มเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ผมว่าที่ไปถ่ายเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับมันเกี่ยวเนื่องกับ character ในหนังด้วยแหละครับเพราะว่าในเรื่องเราเล่นเป็นนักว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องมีรูปร่างที่คล้ายนักกีฬาหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทครับ
ชานีอยู่เฉยๆก่อนนะลูกพี่อยากจะไปถามอะไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
หนูยิ้มสวยๆแล้วก็ยิ้มให้กล้องพี่ไปพี่จะถามน้องต่อก่อนเรื่องต่อที่จะเห็นพัฒนาที่ชัดเลยจากเด็กงองแงงงองแงงงองแงงเนี่ย
ในฮอร์โมนนะ
fit and firm
ครับ
ต้องเข้าฟิตเนสนานแค่ไหนกว่าจะถ่ายอย่างนั้น
อ่าประมาณ สองเดือนนะฮะน่าจะประมาณสองเดือน
สองเดือนที่แบบเล่นกันแบบจริงจังเลย
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็ติดเลยฮะ
อ๋อติดจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับคือไม่เข้าไม่ได้
ส่วนผู้น้องก้าวเนี่ยจริงๆแล้วเราเห็นอย่างนี้ แปลกฮะเป็นเด็กผู้หญิงรุ่นใหม่คนเดียวที่ไม่อยากเข้าวงการบันเทิงไม่ได้อยากเป็นนักจริงๆอันนี้นางไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเลยทำไมอ่ะทำไมหนูถึงไม่อยากเป็นนักแสดงเลยเมื่อก่อนอยากเป็นอะไรลูก
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามภาษาเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบ cast โฆษณาเพราะมีพี่คนนึงให้โอกาสเราก็ไป cast โฆษณาแล้วแบบแป๊บๆก็ได้เงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆ
ชอบถ่ายโฆษณา
ก็เหมือนแบบเราได้เงินแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเราคิดว่าแบบการเป็นดารามันแบบมัน
ใช้เวลา
มันมันต้องเสียชีวิตส่วนตัวออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากมีชีวิตส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
ยังคิดเหมือนเดิมไหมคะ
พอมาเล่นพอมาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะเราก็ค้นพบว่าเหมือนแบบเราชอบเราชอบในการแสดงอะค่ะ
ชอบที่จะแบบเออเป็นบทบาทอื่นๆบ้าง
ใช่มันรู้สึกสนุกอะค่ะเวลาอยู่ในกองกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะส่วนต่อก็มีข่าวลือมาพี่มด
ว่า
บอกว่าดังแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทิ้งแฟนเออจริงไหมต่อ
ไม่ไม่จริงครับผม
ไม่จริง
ครับ
เนาะไม่ใช่เพราะว่าดัง
ใช่ครับจริงๆคือไม่ได้ดังครับ
เขาทำตัวปกติชนมาก
อืม
เด็กที่ จี ที เอส เนี่ยเขาจะสอนเด็กดี
คือจริงๆแล้วคือผมรู้สึกว่าเรื่องชื่อเสียงคือผมชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่า เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานผมแยกกันมากอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาเคยเคยได้อยู่ช่วงหนึ่งประทับใจเด็กคนนี้อย่างหนึ่งตอนที่เขาให้เลือกรับงาน
ค่ะ
กับเลือกเรียนหนังสือ
ค่ะ
แปลกในช่วงที่เขาดังๆสุดน้องต้องต่อเลือกที่จะเรียนหนังสือกลัวกลัวเวลางานจะมาทับการเรียนหนังสือ
ใช่ครับ
เพราะอะไรตอนนั้นนี่เป็นตัวอย่างเลยนะท่านผู้ชมฮะอันนั้นคืออยู่ในเหตุการณ์คือตอนนั้นตอนที่ฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งดังสุดๆปรากฏงานตอนนั้นไหลมาเทมาหาหาต่อเยอะมากละครหนังเหนิงอะไรมากันเยอะแต่ต่อเลือกตอนนั้นเลือกเลือกที่จะรับเรียนหนังสือเพราะอะไร
ดังมากๆ
เพราะผมยังเป็นห่วงคนที่บ้าน คนหน้าที่หลักของผมสำหรับคนที่บ้านผมพ่อแม่ผมผมคือเรียนหนังสือครับ งานวงการมันคือสิ่งที่ผมได้บังเอิญมีโอกาสเข้ามาแล้วบังเอิญพอผมได้เรียนการแสดงหรือเรียนรู้เทคนิคการแสดงต่างๆแล้วผมแค่รู้สึก หลงรักมันเพราะฉะนั้นมันคือเหมือนเป็น เป็นแค่สิ่งที่ผมรักแต่ผมยังต้องห่วงของเรื่องของคนข้างหลังที่เขายังห่วงถึงอนาคตผมอะไร
ตอนนี้น้องต่อเรียนเกี่ยวกับ น้องต่อเรียนนี่
ผมเรียนเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งอยู่ครับเรียนคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โอ้เก่งด้วยอ่ะ
เรียนแบบว่าออกแบบแพคเกจจิ้งทั้งหลายตรงนี้อย่างน้องมัชอะตอนนั้นตื่นยังครับนี่
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วน้องมัชตอนนั้นงานมาเยอะมาก
ครับ
น้องมัชก็เลือกเรียนเหมือนกัน
ครับเพราะว่ามันมันปีใกล้ปีสุดท้ายแล้วมันหัวเรียกหัวต่อ
หนูเรียนที่ไหนตอนนั้น
เรียนบัญชีจุฬาครับ
เรียนบัญชีจุฬานี่น้องก็เรียนบัญชีจุฬาตอนนั้นขอบอกว่าสองคนที่ถ้ารับงานนะฮะ ไม่มีคิวว่างเลยแม้แต่แต่วันเดียวแต่สองคนนี้ก็ตัดสินใจประมาณว่าไม่รับดีกว่าอ่ะอย่างหนูเรียนที่ไหนคะตอนนี้
เรียนที่เกษตรศาสตร์ค่ะคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์อินเตอร์
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์อินเตอร์
เดียวกัน
เห็นไหมฮะไม่ธรรมดา
ดีจังเลยปลาบปลื้มอ่ะ
จริงๆ
ที่เห็นแบบเยาวชนไทยเนอะคือหน้าตาดีมีความสามารถแล้วก็ไม่ทิ้งการเรียนด้วยเป็นตัวอย่างที่
ไม่ทิ้งเลย
มากๆเลย
ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ได้ไปคุยกับเออพวกพวกพี่ๆเด็ก จี ดี เอส แต่ทำไมไม่เอางานนี้ยัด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 ให้เลยเด็กมันไม่ยอมรับเนื่องจากว่า กลัวเรียนเขาไปไปปัดไปปัดเวลาการเรียน
นี่แหละ
ตัวหนูเองก็เหมือนกันตัวมากระทบการเรียนหนูหมดเลย
จะจะบอกพี่เขาเลยว่าวันนี้วันนี้เราเราขอเรียนนะ วันนี้สอบช่วงนี้ขอล็อกไว้นะอะไรเงี้ยขอไม่เอาไม่เอางาน
เอาการเรียนมาก่อน
ค่ะแหมตั้งใจเรียนอย่างนี้เราต้องสนับสนุนภาพยนตร์ที่เขาเล่นนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับสามนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องฝากไว้ในกายเธอจะมาว่าเฮ้ยบทที่เขาเล่นกันเนี่ยเล่นจริงจูบจริงฉากเลิฟซีนเนี่ยจะขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากับนักแสดงจากฝากไว้ในกายเธอฮะ ใครบอกคุณ กลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะแน่นอนภาพยนตร์ที่ตอนนี้ทุกคนพูดถึงกันเนี่ยก็คือฝากไว้ในกายเธอ
ใช่แล้ว
จี ที เอช เนี่ยนะฮะ
บางคนบอกว่าเป็นหนังผีที่อารมณ์พลุ่งพล่าน เออมันคืออะไรคะ
มันคืออะไรน้อง
ไหนน้องก้าวตอบพี่สิจ๊ะ
ก็เป็นหนังผีที่รวมพวกเรานะคะสามคนที่เป็นชาววัยรุ่นนะคะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะคือมันมีจะมีความห้ำหั่นกันอยู่ในตัวค่ะ แล้วก็ลุ้นมากๆกับทุกๆฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวข้องกับอะไรเป็นนักว่ายน้ำหรอหรือยังไง
ใช่ มันเป็นเรื่องราวของของเพื่อนสนิทสองคนครับ ซึ่งเป็นนักว่ายน้ำแล้วก็ผมรับบทเป็นเพิร์ธต่อรับบทเป็นแทนอะไรเงี้ยเหมือนเพิร์ธเขาก็เป็นนักว่ายน้ำที่เหมือนเป็นรองตลอดเขาก็อยากพยายามเอาชนะให้ได้
โอ้โห
แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนเพิร์ธเขาไปตกหลุมรักแฟนของแทนก็คือไอซ์ก็คือน้องก้าวแล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าขึ้นมา แล้วมันวุ่นวายมากกว่านั้นตรงที่แบบไอซ์ฆ่าตัวตายใช่ครับมันก็เกิดเป็นการตามหาความจริงว่าแทนเนี่ยก็พยายามตามหาว่า เอ้ยทำไมไอซ์แฟนเราถึงฆ่าตัวตายนะเพิร์ธก็กลัวความผิดที่ปกปิดมาตลอดว่าเคยแอบคบกับไอซ์อะไรเงี้ย
อืมเหรออันนั้นก็เลยเป็นประเด็นเป็นปมเข้ามา
ใช่ครับ
น้องก้าวนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ
ก็ที่จริงเรื่องแรกในชีวิตของทุกคนป่ะสำหรับภาพยนตร์
ภาพยนตร์
จริง ๆ มาเคยมีภาพยภาพยนตร์โฮมครับของพี่มาเดี่ยว
ของพี่มาเดี่ยว
ใช่ครับ
ต่อเคยป่ะ
ไม่เคยครับ
นี่ก็เรื่องแรกของต่อกับน้อง
เรื่องแรกของต่อกับก้าว
เป็นยังไงบ้างแต่ก็น่าจะคุ้นเคยเพราะทำงานกับ จี ที เอช มาตั้งแต่ต้น
จริงๆเรา
แต่เสน่ห์มันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไหม รายละเอียด
มันผิดกันมากค่ะ คือจริงๆ พอรู้ว่าทำงานพี่พี่พี่จีเฮดก็จะอุ่นใจว่าแบบพี่ๆทุกคนจะแบบน่ารักแล้วคอย support เราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากร่วมงานด้วยแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ตอนแรกที่แบบรู้ว่าพี่เขาเรียกมา casting แล้วก็สนใจในตัวเราอะไรเงี้ยเหมือนให้โอกาสเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบจะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเนาะต่อเนาะ
ใช่ครับ
ต่อเป็นไงบ้างอ่ะเรื่องนี้ตอนที่เขารับเลือกมาปุ๊บแล้วก็ต้องฉากส่วนใหญ่จะต้องโชว์เนื้อหนังมังสา
เมื่อกี้ก็มีซิกแพคเหมือนกันเนาะ
จริงๆ แล้วก็พี่จะรอฉากที่หนูจะใส่กางเกงว่ายน้ำออกมาหลายพี่ขนาด พี่บอกเออทาง จี ที เอช พี่ขอนั่งหน้าจอเลยดูเป้าแล้วก็ดูอย่างนั้นจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งความฝันของวัยรุ่นทั่วไปที่ถ้าวัยรุ่นพูดถึงภาพยนตร์จะมีภาพยนตร์ที่สร้างโดย จี ที เอช อยู่ในหัววัยรุ่นทุกๆคนหรือหลายๆคนแน่นอนซึ่งมันการันตีคุณภาพมันเลยตัดข้อสงสัยทุกอย่างว่าเราจำเป็นที่จะต้องโชว์ตัวแบบโชว์เนื้อหนังอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ฉากไหนยากสุดจ๊ะก้าว
อุ้ยมันยากยากหลายฉากมากๆซีนอารมณ์ก็ยากค่ะแล้วซีนที่แบบมันหวาดเสียวอย่างเงี้ยค่ะที่มันเราต้องชนะความกลัวของตัวเองก็คือต้องไปกระโดดแพลตฟอร์มสิบเมตรอะค่ะใช่บนสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
โอ้โหแล้วเขาให้กระโดด
กระโดดจริงกระโดดจริงใช้สลิงอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ยังเสียวอยู่ดีเนาะนี่ไงนี่ไงอันนี้อันนี้
โอ้ย
นี่นี่นี่ลุ้น
กลัวพี่
กี่เมตรอะ
สิบเมตรมองลงมา
กี่ชั้นนะห้าหกชั้น
ประมาณนั้นนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันเรามองลงมาค่ะสระว่ายน้ำมันลึกอีกห้าเมตรเนี่ยค่ะมันต้องห้ามมองลงมา
ตายไม่เสียวหรือวะ
เสียวค่ะคือมันต้องลงให้มัน
แล้วกระโดดอยู่กี่ครั้งน่ะ
หลายรอบอะค่ะ
เหมือนมันลงแบบทิ้งตัวพี่มันเลยแบบรู้สึกว่าเราเก่งอะไรไม่ได้เลยมันคือ
เขาห้ามเก่งอะค่ะถ้าเก่งมันจะเอ็นไปข้างหลังอะค่ะ
อ๋อ
หรือถ้าเก่งมากจะเอ็นไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องสมดุลมากมันก็เลยหลายรอบมากเลยค่ะ
ฝากหน่อยซิว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำไมต้องมาดูมัชนอกจากดูเป้ามัชกับมัชถอดเสื้อเนี่ย
ดูการแสดง
ต้องดูอะไรอีกลูก
ครับก็มันเป็นความตั้งใจของเราสามคนก็อยากจะฝากถึงความพยายามที่เรามีให้หนังเรื่องนี้ละกันเพราะว่าผมว่ามันเป็นหนังที่ลุ้นมากแล้วก็มีเรื่องผีมาเพิ่ม dynamic ให้กับเรื่องด้วยรวมไปถึงแง่คิดที่เราสอนมันเป็นแง่คิดที่ ดูดูตัวอย่างหนังน่าจะรู้แล้วว่าเราสอนเรื่องอะไร
จ้ะ
เรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางครั้งเราดูแล้วแบบ มันรู้สึกว่า มันมันไม่ impact กับความรู้สึกมากแต่เมื่อวานผมดูอะรู้สึกว่าโหมันมาหันมากจริงการการผิดพลาดครั้งนี้อะไรเงี้ยงั้นก็อยากให้ติดตามกันนะครับ
น้องต่อฮะให้ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
อยากฝากให้ทุกๆคนได้ไป สัมผัสกับภาพยนตร์ที่เราตั้งเป็นแนวใหม่ที่เรียกว่าหนังผีอารมณ์พุ่งพล่านกันอยากให้ทุกๆคนได้สัมผัสกันดูครับ
น้องก้าวจ๋าให้ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ฝากไว้ในกายเธอ
ค่ะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือเป็นภาพยนตร์ภาพยนตร์ตัวเต็มของพี่มาร์นะคะแล้วก็ต่อแล้วก็ล้อก็ก้าวนะคะก็ถือว่ามันเป็นความพยายามความอดทนของพี่ๆทุกคนทีมงานจาก จี ดี เอช แล้วก็จอกว้างฟิล์มทุกคนเลยนะคะที่ที่อยากเห็นวันนี้แล้วก็อยากเห็นรายได้อยากเห็นความสำเร็จของทุกๆอย่างเลยอ่ะคือแม้มันตัดออกมาแล้วทุกๆอย่างคือมันถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทั้งสามคนแล้วอะค่ะก็อยากให้ทุกคนไปชมแล้วก็คอมเมนต์ถึงพวกเราได้ทุกๆอย่างเลยค่ะแล้วก็จะปรับปรุงต่อไปค่ะ
นี่ นะต้องติดตามนะคะวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ
ขอบคุณทั้งสามท่านจริงๆน้องมัชน้องก้าวน้องต่อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นุ้ยจ๋าเชิญปิดรายการจ้ะคุณป้า ฝากไว้ในกายเธออาเชิญ
เอาล่ะหลังจากหมดรายการนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไปที่โรงหนังนะคะจองตั๋วภาพยนตร์ฝากไว้ในกายเธอดูกันเลยนะคะให้เพลิดเพลินนะคะวันนี้เวลาของบอกเก้าเล่าสิบหมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ